ทำแบบนี้ทุกวันหลังจากตื่นนอนคุณรวยแน่ หนึ่ง ตื่นเช้ามาให้คุณคิดแต่เรื่องใหม่ๆ เสพข้อมูลใหม่ๆ คนทั่วไปคนส่วนมาก ตื่นเช้าขึ้นมาแต่คิดถึงแต่เรื่องเดิมๆ ถึงเรื่องงานที่ต้องไปทำหรือปัญหาเรื่องการเงินหรือปัญหาเรื่องลูกทุกเช้าจึงทำให้คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ถ้าวันนี้ตื่นเช้ามาให้คุณดูแลตัวเองด้วยการคิดถึงแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆเรื่องใหม่ๆหรือเสพข้อมูลใหม่ๆโดยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์มือถือคุณมาดูไม่ต้องเช็คไลน์ไม่ต้องเช็คข้อมูลให้ดูแลตัวเองก่อนแล้วก็เสพข้อมูลใหม่ๆคิดแต่เรื่องใหม่ๆมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและพัฒนาสิ่งใหม่ๆทุกวันทุกวันมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่เริ่มต้นวันใหม่แต่สิ่งดีๆและทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น สอง ให้พูดขอบคุณตัวเองทุกวันหลังจากที่คุณตื่นนอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเรื่องอะไรก็ตามให้รู้สึกขอบคุณที่เช้านี้คุณได้ตื่นมาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขอบคุณที่เช้านี้คุณได้ตื่นมาใช้ชีวิตและสนุกกับชีวิตขอบคุณกับทุกสิ่งที่คุณมีแม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นที่นอนเป็นหมอนเป็นเสื้อผ้าหรือบ้านที่คุณอยู่ขอให้คุณพูดขอบคุณมันทุกวันแล้วมันจะทำให้วันนั้นของคุณทั้งวันมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาถ้าวันนี้คุณรู้สึกสำนึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมีมันจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเพราะคุณเป็นหนึ่งคนที่ได้มันมาแล้วรู้จักคุณค่าของมันขอบคุณมัน สาม ให้คุณนั่งสมาธิวันละ ห้าถึงสิบห้า นาทีก็เพียงพอไม่จำเป็นต้องนั่งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะวันนี้ถ้าคุณนั่งสมาธิอยู่กับตัวเอง ห้าถึงสิบห้า นาทีโดยการที่จูนความคิดตัวเองจูนหัวใจตัวเองให้มันไปในทิศทางเดียวกันทำให้ตัวเองรู้สึกสงบวันทั้งวันของคุณที่คุณเริ่มต้นทำอะไรมันมีแต่สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณดังนั้นให้คุณนั่งสมาธิจูนความคิดจูนหัวใจของตัวเองให้ตัวเองรู้สึกสงบและมีความสุขมันจะทำให้คุณเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นและทำให้คุณมีไอเดียใหม่ๆในการที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จอยู่ตลอดเวลา สี่ จงให้เวลากับชั่วโมงทองคำของคุณ หนึ่งชั่วโมงแรกก่อนที่คุณจะออกไปทำงานหลังจากที่คุณตื่นนอนคุณต้องให้เวลากับตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นให้แข็งแรงเพราะถ้าวันนี้สุขภาพคุณแข็งแรงคุณก็สามารถที่จะทำงานได้มากขึ้นหาเงินได้มากขึ้นหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากการอ่านหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจที่คุณทำหาความรู้เกี่ยวกับธุรกิจที่คุณทำหนึ่งชั่วโมงก่อนที่คุณจะไปทำอะไรมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่พัฒนาความรู้ทักษะของคุณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการฟังเทสทอล์กหรือฟังบทความดีๆก็ตามแต่อย่าไปเสพข่าวหรืออะไรลบๆเพราะมันจะทำให้วันทั้งวันคุณเริ่มต้นได้ไม่ดีดังนั้นจงอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณหรือหนังสือที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จหรือหนังสือที่คุณสนใจมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่พัฒนาความรู้และทักษะของตัวเองและมีความรู้มากขึ้นแล้วนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและทำให้คุณรวยเร็วขึ้นได้ วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ต้องการอยากจะให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น ให้เอาสี่สิ่งที่ครูให้วันนี้ทำทุกเช้า มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่พัฒนาทางด้านสุขภาพจิตใจความรู้ทักษะของคุณ และทำให้คุณเก่งขึ้น เมื่อคุณพัฒนาทั้งสามด้านนี้มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จและรวยเร็วได้